ซื้อมาเยอะขนาดเนี้ยกะจะไม่ให้กูรักษาหุ่นเลยดิ
มึงไม่อ้วนหรอก ยังเหลือพื้นที่ให้อ้วนอีกเยอะ แต่ถ้ามึงอยากได้อะไรเพิ่มอ่ะ บอกกูนะ
ดูเอาใจกูผิดปกตินะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็กูอยากดูแลมึงบ้าง ไม่ได้หรือไง
แล้วจะมาทำดีกับกูทำไมกูแค่ป่วยไม่ได้จะตายซะหน่อยมึงผีเข้าปะเนี่ยไหนเบี้ยแก้ที่กูให้มึงพกอะยังพกอยู่ปะ
กูไม่ได้เป็นไร เบี้ยแก้มึงกูก็ไม่ได้ทิ้ง กูเก็บไว้ในกระเป๋าอะ โอเคไหม ตอนมึงยังไม่ฟื้นอะ กูโคตรกลัวเลย กูกลัวว่า กูจะไม่มีโอกาสได้ขอโทษมึงอะ ที่วันนั้นกูพูดไม่ดีกับมึง พอมึงฟื้นขึ้นมา กูเลยสัญญากับตัวเองว่า กูอยากกลับมาทำให้เรื่องของเรามันชัดเจนขึ้นอีกครั้งอะ กูอยากเป็นคนที่ดูแลมึง ไม่อยากให้มึงต้องเป็นอะไรอีกแล้ว
แล้วมึงว่าเรื่องของเรามันจะ work เหรอมันจะไม่จบแบบเดิมเหรอ
กูเคยลองเปิดใจไปหาคนใหม่ๆ แต่สุดท้ายก็วนมาที่มึงอยู่ดี กูว่ามันคงไม่ต่างกับการจบแบบเดิมที่มึงบอกหรอก ถ้ามันต้องเป็นแบบนั้น กูขอเลือกเริ่มต้นใหม่กับมึงอีกครั้งดีกว่า
มึงว่าไงกูก็ว่างั้นแหละกูก็ไม่อยากเสียมึงให้ใครเหมือนกัน
จริงนะ
อืม กูยังระบมอยู่เลย ขอทดก่อนไว้ก่อน
กอดเบาๆได้ไหม
อืม
สุดท้ายแล้วก็เป็นเธอ เธอคนเดิมคนเดียวที่ฉันรัก ยังเป็นเธอ เธอคนเดิม ที่ไม่ว่ากี่ครั้งก็ยังคงอยู่ในหัวใจ ต้องตกหลุมรักใหม่กี่ครั้ง ก็ยังเป็นเธอ